เราออกกันมาตั้งแต่ตีสี่ครึ่งจากบ้านชินพงศ์นะครับ มาเจอปักกรที่ปั๊มปอทอจะนะ กว่าจะมาถึงก็เกือบจะหกโมงเช้าแล้วครับประมาณตีห้าสี่สิบ แล้วก็เดินทางกันต่อนะครับ จะไปควนหลนฮิวนะครับ ไปนั่งชงกาแฟจิบกาแฟกันชมทะเลหมอกครับ ต่อจากนั้นก็จะไปเดิน ตลาดนัดของแลกกันนะครับ ชินพงศ์วันนี้ก็มากับเวสป้านะครับ แอล เอ็กซ์ หนึ่งสองห้า นี่นะครับครูชินครับ ส่วนข้างหน้าก็จะเป็นปังปอนนะครับ ปังปอนเรามากับ พี เอ็กซ์ หนึ่งสองห้านะครับ โอเคครับอีกแป๊บหนึ่งก็ถึงแล้วนะครับ
I tell you hope is gone if you don't stay. I tell you I am done if you don't show me the way. Please stay.
อาทิตย์แล้ว ยินดีต้อนรับควนหรนฮิลล์ครับ ห้องพักลานกลางเต็นท์มีครับ กินน้ำชาพาชมควนนะครับ นี่นะครับ มีที่พักหลายที่นะครับข้างในครับ มีสกายวอล์กนะครับ ลานตนดำครับ นี่ลานชมไอ้หมอกครับที่เราจะไปนั่งชิมกินกาแฟก่อน ครับก็ ไม่ผิดหวังนะครับ ไป ไอ้หมอกนะครับ อะไรนะ แล้วแต่ตรงไหนตรงไหนเนี่ย
ที่ว่ามึงมึงมึงขับมาไงมึงขับไปนู่นเหรอ
ที่เราไปวันก่อนนู้นสุดนั่นแหละ
เออ มึงมึงไหนก็ได้นะมึงไป
ตรงนี้ก็ได้นั่งชง
ถามเขามาแล้วกินกาแฟนะ
ฮะ
มึงเก็บตังค์อะไรไหม
ไม่เก็บบ้างเดี๋ยวถามลุงก่อน
ถามเขาก่อน
เดี๋ยว สวัสดีครับลุงครับนั่งชงกินกาแฟได้ไหมครับ ได้ได้ วันนี้จะไปตลาดคลองแงะ
โดนี่
ครับวันเสาร์ลุงโอ้สวย ครับเดี๋ยวคลิปหมอกนะครับที่ลานตนดำนะครับ ควนหรนฮิลล์นะครับ เราก็ขึ้นมาชงกาแฟกินกันนะครับ มาพักได้ครับที่พักที่พักเขาเท่าไหร่ครับป้า
ฟรีฟรี
คนละร้อยไม่ นี่ครับลุงกับป้าใจดีนะครับ
ฟรีฟรีฟรีฟอฟรี
ฟอฟรีเฮีย
รถคันนี้มึงยกออกมึงยกกลับไปได้มึงเอาไปได้เลยแกบอก
เฮีย
แต่ว่ามึงต้องยกกลับลงไปนะห้ามขี่ลงไป
บรรยากาศ บรรยากาศก็เงียบ เหมาะกับการพักผ่อนนะครับ เดี๋ยวเลย เฮ้ย เฮ้ย โอ้หมอกสวยมากครับ โอ้ฝั่งนี้โคตรสวยเนียนมากเลย โอ้กำลังมาเว้ยปอนหมอก ถือว่าคุ้มนะครับขึ้นมาเห็นหมอกนะครับ โอ้หมอกกำลังฟุ้งนะครับสวยงามครับ นี่นะครับเรามาด้วย แอล เอ็กซ์ หนึ่งสองห้า ตามด้วย ซี ที หนึ่งสองห้า นะครับ แล้วก็ พี เอ็กซ์ หนึ่งสองห้า นะครับ ที่มาก็คูชินนะครับโอ้โหเด็กแนวครับดูการแต่งตัวนะครับ โอ้โห
Download app trip dot com.
ผมไปถึงบ้านมึงแค่ ตีสี่ครึ่งไม่ตื่นนะครับ
ทำไมวะทำไมวะ
นาฬิกาไม่ยอมปลุก
นัดกันกี่โมง นัดกันกี่โมง
ตีสี่ตีสี่ครึ่ง
ไอ้เหี้ย เหี้ยนี่โดนน้ำมันนี่ทำไงวะ ไม่เป็นไรมันขึ้นเอง ครับ
เฮ้บังรถเอ ชินพาแก้วส่วนตัวมาด้วยเฮ้ เฮ้ย
เออถ่ายบรรยากาศเก็บไว้ฮะ
ไอ้ยา เฮ้ยแล้วอันนี้ของในของมึงอันที่แล้วอ่ะ
บนสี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 น้ำตาล
ฮะ สีน้ำตาลของของมึงหรือของกู
เออ ของของของพวกมึงอ่ะ
ของกูสีสีน้ำตาลเข้ม
เออของกูขาวๆหน่อย
ไอ้เหี้ยแล้วอันไหนฝั่งไอ้ชินลาวอี
ฝั่งซ้ายเลยวันก่อนมึงกินน่ะมึงมึงไม่ได้จับหู
เออมึงถนัดซ้ายไง
ไอ้ชิน
อ๋อโอเคโอเค
จับหู มึงนี่นะจำไม่ได้ตลอด
โอเค เดี๋ยวกูตั้งกล้องก่อนตั้งไหนดีวะ ตั้งตรงนี้
เออข้างหลังนี้นี่ ข้างหลังนี้
ข้างหลังอ่ะ ข้างหลังก็
ไปแล้วเพื่อนต้องรออย่างเงี้ยโอ้เอ็นดูเพื่อนลาวเนี่ยแต่เพื่อนเลยมาว่ากูลาวซื้อสองอัน
อ๋อ เออ
ไอ้
เออ
ซื้อสองอันลาวชิบหายปอน
เฮ้ยกูว่าลาวแค่ล้อเว้ย
โอ้โหแม่งลาวชิบหายว่ากู
เออมึงอ่ะว่าเพื่อนมึงเนี่ยโกรธเนี่ยฝังใจอ่ะ
ไอ้กูว่า
เออฝังใจอ่ะไอ้เหี้ย
เอ้ย เฮ้ยไอ้ไอ้พวกนี้ไม่ลาวแต่นั่นมันลาวมึงเชื่อกู
ว่ากูลาวตลอดเลยไม่ลาวลาวสามคำนะเมื่อกี้ตั้งแต่มาเนี่ย
ลงไปธุระนะครับ ยกให้ชินพงษ์ดูแลครับ
ถ้าใครมาเก็บเท่าไหร่นะ
เก็บเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบ
แล้วให้ลุงไหมครับ
ไม่ให้สักบาท
<laughs> ลุงใจดีนะครับ ไว้วันไหน วันเสาร์เราค่อยขึ้นมานอนครับ
เบอร์เบอร์อะไรครับเบอร์ลุงดำ
เบอร์ลุงดำนะครับ ศูนย์ แปด สาม สาม เก้า เก้า แปด ห้า เก้า แปด
นี่แปดหน้าแปดเก้า
เฮ้ย แปดห้า แปด เก้า ครับ
นกไง
กุดเลยอะ
กูดเยีย
ไม่นั่นกุดเลยวะ
กูด
กูดวิวเว้ย
กูดวิวเพราะเท่าดำ
อ๋อสระอีหาย
ไม่ได้หายมันตก
อืม ไม่มันอ่านว่ากูด
อ๋อ ลานต้นดำกูดวิวพ่อเท่าดำ
กูด ไม่ใช่กูดวิวไม่ใช่กูดวิวมันอ่านว่ากูดพ่อเจ้า
กูดอ๋ออย่ากูดพ่อเท่า
มันใส่ตัวตัววู้เข้าไปด้วยไงกลายเป็นกู
สระวูเหรอ
ด อ่าสระอู้สระอู้
อย่า นี่เราอยู่กันสามคนทั้งลานเลยครับ สวยนะครับสวยสวย
กูว่ากูว่าไม่ใช่ทั้งลานอะ ทั้งแนวอะ
ข้างในนะครับ
ไม่ตรงนู้นมันมีคนอยู่
ไม่ไม่แต่ตะกูถามลุงกี้ลุงบอกว่าคืนคืนนี้มีคนพัก
อ๋อมีคนจองแล้ว
พาราเร็วพาราเร็ว
บรรยากาศสามร้อยหกสิบองศานะครับ
ของมึงล้อเท่ากันไหมก่อน
เท่ากันล้อสิบนิ้ว
เอาแล้วทำไมของกูมันไม่เท่าอ่ะ
เอ่อบังกะโลก็หลังละห้าร้อยนะครับ พักได้สองคน ของลุงมีอยู่
มีมึงอย่าถ่ายกูนะ
ของลุงมีอยู่สี่หลัง
กูจะซื้ออยู่นี่ รูดดูอยู่เมื่อคืน
อะไร
ยาง
อะไรนะลูกเอ้ยลุงจะเปิดแอร์แล้วมึงไม่ให้เปิดเหรอ
ใช่
มึงบอกไง
บอกว่ารอลุงหมูกัน
<laughs> นั้นปีหนึ่งก็ไม่ได้เปิด <laughs> โอเคนะครับแบตที่เราชาร์จมาก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ
เดี๋ยวไป